แบตรถไฟฟ้าที่สั่งมาถึงแล้วครับ ยี่ห้อนี้แถมสายไฟมา4เส้นด้วยครับ
ช่างจา จาออโต้งานใหญ่งานเล็กงานหนัก
ในกล่องมีคู่มือมาให้เรียบร้อย
เมืองจีน
แพ็คมาพอดี4ก้อนครับ1ก้อน 2ก้อน ก้อนที่3ก้อนที่4ก่อนอื่นยึดน็อตขั้วแบตที่แถมมาให้กับแบตเตอรี่ก่อนครับทั้ง4ก้อนจะมีน็อตมาให้8ตัวครับ
ยังไม่ได้ชาร์จ
เรามาตรวจสอบแบตที่ส่งมาครับทีละก้อนครับทั้งหมด4ก้อน
โอเคลูกแรก SOH นี่คือสุขภาพนะครับ 100% แบต 98% CCA 228 Resistance 13.17 โอเค ถือว่าผ่านนะครับลูกนี้ CCA 200 กว่าถือว่าผ่านสำหรับรถไฟฟ้า อุ้ย ไม่ยากต้องระวังนะครับ แบตมันแรงมาก ประมาณ10 กว่าแอมป์นะครับตะกี้มัน เนี่ย เกิดการตกหล่นปุ๊บจะเป็นประมาณนี้เลยผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับมันคืออุบัติเหตุนะครับ
ต่อมาครับทดสอบวัดก้อนที่2
CCA 240 โวลต์ 12.6 โอเคถือว่าผ่านครับ
ก้อนที่3ครับ
CCA 238 ภาพรวมแล้ว CCA ประมาณ240นะครับโอเคถือว่าผ่านตรงนี้ ลูกที่4 CCA 240 กว่า จริงๆแบบที่ส่งมาจากโรงงานชุดนี้4ตัวนี่นะครับสามารถจะนำไปใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการให้ใช้งานได้ดีขึ้นนะครับเรา นำไปชาร์จนะครับ นำไปชาร์จให้แบตเต็มทุกลูกนะครับ แล้วก็ค่อยนำมาใช้ก็ใช้งานได้ดีขึ้นมาอีก โอเคครับ ชาร์จ วัด CCA ครับหลังจากเอาไปชาร์จใหม่ทุกตัวครับโอเค248ครับโอเคตัวต่อไปครับ251โอเคครับรับได้ ตัวต่อไปครับ CCA ขึ้นมาแล้วครับ243
ตัวที่4ครับ
CCA 240 กว่าทุกตัวครับ สม่ำเสมอครับถือว่าดีมากครับแบตชุดนี้ ก็พร้อมจะใส่ลงกล่องนะครับแบตชุดนี้แล้วก็ร้านที่สั่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใช้4ลูกนะครับอันนี้ผมทำเครื่องหมายไว้แล้ว ชุดใหม่นะครับเราเอามาลงเลยครับ นี่แบบนี้เป็นแบตแต่ละก้อนก้อนละ 12 โวลต์นะครับ การต่อก็คือการต่อแบบอนุกรม ถ้าต่อแบบอนุกรมไฟจาก 12 โวลต์ก็จะเพิ่มขึ้นจาก 12 บวก 12 บวก 12 บวก 12 12 4 48 ก็จะกลายเป็นไฟ 48 โวลต์เข้าไปในตัวรถ นะครับ อนุกรมก็คือต่อเรียงกัน ก็คือ แบตตัวนี้ต่อเรียงขั้วบวกตัวนี้เรียงกับต่อเรียงในการต่อขั้วลบ ของเขาขั้วบวกของตัวนี้ ก็จะไปต่อกับขั้วลบของตัวนี้ ขั้วบวกของอีกตัวนี้ก็จะไปต่อกับขั้วลบของตัวสุดท้าย แล้วก็จะมีสายไฟออกมา2ขั้วสำหรับใช้งานขั้วลบก็จะไปเข้ากับรถ ที่ตรงนี้ ส่วนขั้วบวกก็จะไปเข้ากับรถตรงนี้ ตัวนี้ไฟค่อนข้างแรงนะครับ 10 แอมป์เวลาต่อเสร็จแล้วเนี่ยให้ระวังด้วยเวลาเราต่อสายไฟ เส้นสุดท้ายที่จะเข้าเครื่องหรือว่าเสียบฟิวส์เข้าไปอาจจะมีเสียงดังแป๊กเป็นปกติ ไม่ได้เกิดอันตรายเลยนะครับ มันเป็นธรรมดาของ แบตเตอรี่ที่มีกระแสสูงนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะปล่อยให้น้องๆเขาต่อนะครับพอเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะมาลอง บิดกุญแจ ทดลองดูครับ ประกอบแบตแล้วครับ เราก็ลองเปิดสวิตช์นะครับ จอทำงานแล้วครับ ไฟติด ไฟติดนะครับ เปิดปิดไฟได้ปกติโอเค ก็จะลองหมุนคันเร่งดู ช่วยจับนี่ จับนี่ จับปิด โอเคหมุนนะครับ หมุนความเร็ว ประมาณ30กว่า โอเคใช้ได้ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่สนใจในวิชาเชิงช่างขอให้ประสบความสำเร็จในสัมมาอาชีพทุกท่านครับถูกใจกดไลค์ซับตะไคร้แชร์ได้ครับผม แชร์ได้แชร์ได้ครับผม